สวัสดีครับ ก่อนอื่นเลยก็ขอแสดงความยินดีกับ ท่านที่ถูกเลขผมด้วยนะครับ เมื่อวานให้ เจ็ดเก้า ตรงๆนะครับ ก็ดีใจด้วยนะครับสำหรับคนที่ถูกหวย นะครับ อี พี นี้ก็จะมาคุย แนวทางหวยฮานอย ประจำวันนี้นะครับ วันจันทร์ที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาดูกันว่าจะได้เลขอะไรนะครับ อ่ะมาดูกันเลยนะครับ แนวทางวันนี้ ฮานอยนะครับ วันนี้ผมให้เน้นตัวเดียว เน้นหกนะครับ สามตัวสองหางหนึ่งแปดหก แล้วก็สองสี่หก นะครับ ส่วนสองตัวนะครับ เอาไปลุ้นเอานะครับสองตัวผมให้หนึ่งแปดกับ หกห้านะครับ หนึ่งแปดกับหกห้านะครับ อาจจะมาบนมาล่างก็ลองไปสลับดูนะครับสามตัวย้ำนะครับ หนึ่งแปดหก สองสี่หก นะครับ ส่วนสองตัว สองชุดนะครับหนึ่งแปดกับหกห้า นะครับ อันนี้คือแนวทางฮานอย วันนี้ให้ เน้นไปที่หกครับ นะครับ ส่วนหวยลาววันนี้นะครับ มีออกเช่นกันนะครับ หวยลาว ผมให้สามตัวสามชุดนะครับ เอาไปตัดเล่นเอานะครับ มีแปดศูนย์หนึ่ง สามศูนย์หนึ่ง สามศูนย์สามนะครับ เน้นศูนย์นะครับ เน้นศูนย์นะครับ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม ศูนย์แปด ก็ว่ากันไปนะครับ ให้ไปสามตัวสามหางนะครับ แปดศูนย์หนึ่ง สามศูนย์หนึ่ง สามศูนย์สาม เน้นศูนย์นะครับ อ่า สรุปนะครับ วันนี้ฮานอย นะครับ เน้นหก นะครับ มีหนึ่งแปดหก มีสองสี่หก สองตัวมีหนึ่งแปด มีหกห้า นะครับ ส่วนหวยลาวนะครับ หวยลาวเน้นไปที่ศูนย์นะครับ ศูนย์ตัวเดียวนะครับ ตัวเน้น นะครับ มีแปดศูนย์หนึ่ง สามศูนย์หนึ่ง สามศูนย์สาม นะครับ อ่ะ แถมให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ สามศูนย์แปด นะครับ ก็ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ มีเงินใช้กันเยอะๆนะครับ คำเตือนนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยง โปรดใช้วิจารณญาณในการซื้อนะครับ ที่ให้ไปเป็นแค่แนวทาง นะครับ ไม่มีใครรู้ว่าหวยจะออกอะไรนะครับ เป็นแค่แนวทางนะครับ ถ้าชอบก็ตาม ไม่ชอบผ่านไป ขอให้ทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์ ขอให้ถูกสามตัวตรง สองตัวตรง ถูกทั้งฮานอย ถูกทั้งหวยลาวนะครับ วันนี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ